มีน้องถามว่า พี่ครับถ้าสร้าง report แบบที่ไม่ใช้ wizard เนี่ยทำยังไงอ่ะก็จะทำให้ดูนะครับวิธีการก็คือ เราสามารถที่จะเลือก report design นะครับมานะครับแทนที่เราจะเลือก report wizard เราก็เลือก report design มาโอเคไหมครับมันก็จะเหมือนกับการสร้างฟอร์ม แบบเปล่าๆตรงนี้โอเคไหมครับอ่ะเสร็จแล้วถามว่า เราทำยังไงต่อโอเคไหมครับทำยังไงต่อเราก็ต้องเอา table นะครับเอา table มาใส่โอเคไหมครับอ่ะทีนี้เราก็ต้องไป add table มาโอเคไหมครับอ่ะทีนี้เราอาจจะเลือกจาก add access field ขึ้นมานะครับ show all table นะครับมี table อะไรบ้างนะพี่เลือก table part 0โอเคไหมครับก็จะมี field พวกนี้นะครับพี่ก็จะเลือก field เลือกทีละ เลือกทีละ field นะครับเราก็จับโยนมาหรือ นะเดี๋ยวพี่ดูนิดนึง มันไม่ยอมให้เราเลือกทีละหลาย field โอเคไหมครับ นะครับเราก็เลือกมาทีละ field ก็จับโยนมานะครับ อันนี้ report นะโอเคไหมครับ report ตรงกลางเนี้ยมันเราก็ต้องหดขึ้นมานิดนึงนะครับมัน ตรงกลางนี้มันจะไม่ได้ใหญ่โอเคไหมครับ ใหญ่เล็กก็ได้ไม่เป็นไรโอเคไหมครับอ่ะทีนี้พี่ก็เอาอะไรเมื่อกี้เราบอกว่า part group มาก่อนถูกไหมครับ part group มาก่อนอ่ะก็ได้ part group ละโอเคไหมครับอันนี้เราจะเอาเฉพาะ อะไรนะ เฉพาะไอ้ Data โอเคไหมครับส่วน text เนี่ยเราขึ้นไป text เนี่ยลบทิ้งไปก่อนเลยก็ได้ โอเคไหมครับ text ลบทิ้งไปก่อนเลย เราขยับนิดนึงขยับก่อนโอเคไหมครับแบบนี้ก่อนโอเคไหมครับเสร็จแล้วพี่ก็เอา part number มาใส่ โอเคไหมครับอ่ะพี่ลบนี้ทิ้งไป ขยับนี้มา โอเคไหมครับ part นี้มาใส่โอเคไหมครับ โอเคไหมครับเริ่มง่ายๆแล้ว unit มาใส่ เอาก่อนเอาแค่นี้ก่อนโอเคไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ขยับให้มันสวยนิดนึงพี่ยังไม่ทำตารางนะโอเคไหมครับทีนี้พี่ก็จะไปเอาอะไรครับเอา label มาใส่หัวมัน นะครับตรงนี้เราก็ใส่เป็นอะไรนะ รายงาน รายการ รายการ สินค้า คงคลังโอเคไหมครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย พี่ ก็ copy มันเลยโอเคไหมครับตรงนี้พี่ใส่เป็นอะไรเป็นกลุ่มสินค้าโอเคไหมครับ โอเคไหมขยับกันนิดนึง โอเคไหมครับตรงนี้ พี่ Copy ต่อนะครับวางนี้ปุ๊บมีลากมา ถ้าไม่ Copy ก็เอาเมาส์ไปคลิกนี้แล้วก็เราเอามาใส่นะครับ อันนี้เป็นอะไร part number โอเคไหม นะครับ Copy ต่อ part name โอเคไหมครับ Copy ต่อ unit โอเคไหมครับอ่ะเสร็จแล้วพี่ก็ลอง run ดูเลย นะครับอะไรจะขนาดนั้นนะครับ พี่ตั้งชื่อว่า report 1แล้วกันโอเคไหมครับ นะครับ พี่ลอง run ดู ได้ละเห็นไหม อันนี้พี่ยังไม่ตกแต่งอะไรนะครับ อ่ะตกแต่งกันหน่อยเอาไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วตกแต่งกันหน่อยโอเคไหมครับ Design View นี่ขยับไปติดโอเคไหม ดึงเส้นข้างล่างขึ้นมาติด โอเคไหม อันนี้ ไว้ตรงกลาง เกือบได้ละนี่ใหญ่หน่อยอ่ะ เพื่อความประทับใจของพวกเรา ใส่สีแดง โอเคไหม น่าจะเกือบได้แล้วมั้งเนี่ย save โอเคไหมครับเอาลง run ดู ได้ละจบไหม นะครับ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ดูแล้วมันหงุดหงิดขอแต่งตรงนี้เพิ่มนิดนึงนะครับพี่ขยับ unit นะครับให้มาเล็กๆนิดนึงเพราะ unit มันเล็กโอเคไหมครับแล้วเราก็ยืดไอ้นี่มาชนเนี้ยโอเคไหม save นะครับ ลอง run ดู ก็สวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย โอเคนะครับเพราะงั้นเราก็ จะจบคลิปนี้นะครับด้วยการสร้าง report นะครับในลักษณะที่ใช้ design report เลยนะครับไม่ใช้ wizard แต่การตกแต่ง เหมือนกันทุกอย่างเลยโอเคไหมครับ นะครับมานะครับแทนที่เราจะเลือก report wizard เราก็เลือก report design มาโอเคไหมครับมันก็จะเหมือนกับการสร้างฟอร์ม แบบเปล่าๆตรงนี้โอเคไหมครับอ่ะเสร็จแล้วถามว่า เราทำยังไงต่อโอเคไหมครับทำยังไงต่อเราก็ต้องเอา เอา table นะครับเอา table มาใส่โอเคไหมครับทีนี้เราก็ต้องไป add table มาโอเคไหมครับทีนี้เราอาจจะเลือกจาก add access field ขึ้นมานะครับ show all table นะครับมี table อะไรบ้างนะพี่เลือก table part 0โอเคไหมครับก็จะมี field พวกนี้นะครับพี่ก็จะเลือก field เลือกทีละ เลือกทีละ field นะครับเราก็จับโยนมาหรือ นะเดี๋ยวพี่ดูนิดนึง มันไม่ยอมให้เราเลือกทีละหลาย field โอเคไหมครับ นะครับเราก็เลือกมาทีละ field ก็จับโยนมานะครับ อันนี้ report นะโอเคไหมครับ report ตรงกลางเนี้ยมันเราก็ต้องหดขึ้นมานิดนึงนะครับมัน ตรงกลางนี้มันจะไม่ได้ใหญ่โอเคไหมครับ ใหญ่เล็กก็ได้ไม่เป็นไรโอเคไหมครับทีนี้พี่ก็เอาอะไรเมื่อกี้เราบอกว่า part group มาก่อนถูกไหมครับ part group มาก่อน ก็ได้ part group ละโอเคไหมครับอันนี้เราจะเอาเฉพาะ เพราะอะไรนะ เฉพาะไอ้ Data โอเคไหมครับส่วน text เนี่ยเราขึ้นไป text เนี่ยลบทิ้งไปก่อนเลยก็ได้ โอเคไหมครับ text ลบทิ้งไปก่อนเลย เราขยับนิดนึงขยับก่อนโอเคไหมครับแบบนี้ก่อนโอเคไหมครับเสร็จแล้วพี่ก็เอา part number มาใส่ โอเคไหมครับพี่ลบนี้ทิ้งไป ขยับนี้มา โอเคไหมครับ part นี้มาใส่โอเคไหมครับ โอเคไหมครับเริ่มง่ายๆแล้ว unit มาใส่ เอาก่อนเอาแค่นี้ก่อนโอเคไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ขยับให้มันสวยนิดนึงพี่ยังไม่ทำตารางนะโอเคไหมครับทีนี้พี่ก็จะไปเอาอะไรครับเอา label มาใส่หัวมัน นะครับตรงนี้เราก็ใส่เป็นอะไรนะ รายงาน รายการ สินค้า คงคลังโอเคไหมครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย พี่ ก็ copy มันเลยโอเคไหมครับตรงนี้พี่ใส่เป็นอะไรเป็นกลุ่มสินค้าโอเคไหมครับ โอเคไหมขยับกันนิดนึง โอเคไหมครับตรงนี้ พี่ copy ต่อนะครับวางนี้ปุ๊บมีลากมา ถ้าไม่ copy ก็เอาเมาส์ไปคลิกนี้แล้วก็เราเอามาใส่นะครับ อันนี้เป็นอะไร part number โอเคไหม นะครับมา copy ต่อ Part name โอเคไหมครับ Copy ต่อ Unit โอเคไหมครับอ่ะเสร็จแล้วพี่ก็ลอง run ดูเลย นะครับอะไรจะขนาดนั้นนะครับ อ่ะพี่ตั้งชื่อว่า report 1แล้วกันโอเคไหมครับ นะครับ พี่ลอง run ดู ได้ละเห็นไหม อันนี้พี่ยังไม่ตกแต่งอะไรนะครับ